อรุณสวัสดิ์ต้อนรับเช้าวันใหม่ วันเสาร์วันที่ สี่ มีนาคม วันนี้เราสองคนจะเดินทางไปประเทศไทยกันค่ะ โดยมีแสงอรุณขึ้นมาต้อนรับเช้าวันใหม่ อากาศในวันนี้ค่อนข้างเย็นแต่ก็ไม่ถึงกับหนาวมาก ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สนามบินออฮูส เราเลือกที่จะเดินทางสองต่อโดยการนั่งเครื่องจากสนามบินออฮูสไปโคเปนเฮเกน ระยะเวลาเดินทางจากบ้านไปสนามบินออฮูสใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที ระบบการจอดรถของที่นี่จะเป็นแบบกล้อง ซี ซี ที วี โดยกล้องวงจรปิดจะทำการบันทึกหมายเลขทะเบียน ทั้งจดจำวันที่และเวลาในการจอดรถ ระบบการชำระเงินสามารถทำได้ผ่านเครื่องอัตโนมัติ ระหว่างทางออกของผู้โดยสารขาเข้า ซึ่งการเดินทางของเราจะเริ่มต้นขึ้นวันที่ สี่ มีนาจนกระทั่งกลับมาถึงเดนมาร์กวันที่ หนึ่ง เมษายน ซึ่งเราจำเป็นต้องฝากรถไว้ที่สนามบินประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกัน โดยปกติแล้วเราจะมาถึงสนามบินล่วงหน้าก่อนเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เผื่อเหลือเผื่อขาด อย่างไรก็เอาให้ชัวร์ไว้ก่อนดีกว่า หลังจากที่ขนกระเป๋าขึ้นรถเข็นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าตัวอาคารกันค่ะ ในการเลือกซื้อตั๋วในครั้งนี้เราเลือกที่จะซื้อตรงกับเว็บไซต์ของการบินไทย ซึ่ง เอส เอ เอส เป็นสายบินพันธมิตรของการบินไทย ทำให้เราไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักกระเป๋า ในกรณีที่ต่อเครื่อง น้ำหนักกระเป๋าก็ยังคงไว้ที่ สามสิบ กิโลต่อหนึ่งท่าน เนื่องจากเราไม่ได้ขนเสื้อผ้าไปเยอะ เพราะว่ามีเก็บไว้บางส่วนที่ประเทศไทย ทำให้เรายังมีพื้นที่ใส่ของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ก่อนจะเข้าไปเช็คอินขอแวะมารีวิวห้องน้ำกันก่อนค่ะ อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนผ้าอ้อม เครื่องกดน้ำ แล้วก็ห้องน้ำสุดหรูสุดแสนสะอาด ห้องไหนดี เอาห้อง ห้องนี้แล้วกัน เปิดประตูเข้ามาเราก็จะเจอถังขยะ อันนี้น่าจะใช้ใส่ผ้าอนามัยแล้วก็เป็นกระดาษทิชชู่ แล้วก็แอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดชักโครก เมื่อเช้าใส่กาแฟมาในถ้วยเก็บความเย็นความร้อน ตอนนี้ก็เลยถือโอกาสขอล้างทำความสะอาดสักนิด เป็นหนึ่งอุปกรณ์สำคัญที่บอกตัวเองว่าปีนี้จะต้องพกติดตัวไปด้วย เพราะส่วนตัวมีอาการของ motion sickness เพราะฉะนั้นในการเดินทางโดยเครื่องบิน จึงพยายามเลี่ยงที่จะรับประทานอาหาร จึงเลือกใช้วิธีอดอาหารแต่ยังคงดื่มน้ำหรือกาแฟที่ผสมเกลือนิดหน่อย เพื่อไม่ให้ร่างกายเพลียหรือเหนื่อยล้าจนเกินไป ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวเข้าไปเช็คอินแล้วนะคะ แล้วเนื่องจากว่าเราเช็คอินออนไลน์กันมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมี คิว อาร์ code ที่เราจะใช้ในการเช็คอิน หรือ boarding pass
Boarding pass. Ja. Og mit, uh, yes. Super. Tak for det. Uh, Nope. Nå, hvor skal I? Nå, I skal til.
อีกสักพักเราจะผ่านเข้ามาในส่วนของการตรวจกระเป๋า ตามมาดูกันค่ะว่าในสนามบินออร์ฮูสมีอะไรน่าสนใจบ้าง อย่างในส่วนนี้เป็นส่วนของ Play Zone ซึ่งเหมาะมากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กๆเดินทางมาด้วย และยังมีพื้นที่บริเวณของโซฟาสำหรับนั่งพักผ่อนอีกด้วย ในส่วนของ Play Zone ในสนามบินไม่ใช่เล็กๆนะ คือจัดเต็มแบบครบเครื่องกันเลยทีเดียว ถัดจากในส่วนของ Play Zone ก็จะเป็นส่วนของ Kid Zone ซึ่งจำหน่ายของที่ระลึกสำหรับเด็ก ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งก็มีให้เลือกเยอะพอประมาณ ถัดมาเป็นในส่วนของของหวานหรือของทานเล่น แก้วเก็บความร้อนความเย็นที่เราใช้อยู่ก็มีจำหน่ายที่นี่เหมือนกันนะ ราคาอยู่ที่ใบละ สองร้อยหกสิบเก้า โครน ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บร้อนก็ดี เก็บเย็นก็ทน พกพาสะดวกไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะหกในกระเป๋าด้วย เมื่อเทียบกับราคาแล้วถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียว ถ้าใครสนใจลองหาซื้อมาไว้ใช้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ด้านบนก็มีคาเฟ่นะ ใครที่อยากดื่มกาแฟหรือว่าทานอาหารเช้าก็ขึ้นไปด้านบนได้ ข้างบนกันว่าในส่วนของเครื่องดื่มและอาหารของว่างมีอะไรบ้าง เครื่องบินลำนี้เป็นลำที่เราจะใช้โดยสารจากสนามบินออฮูสไปโคเปนเฮเกน โดยระยะเวลาในการเดินทางประมาณ ยี่สิบห้า นาที และใช้เวลาอีกประมาณ สี่ ชั่วโมงเพื่อรอต่อเครื่องจากโคเปนเฮเกนไปสุวรรณภูมิ ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เนื่องจากเราได้ทำการเช็คอินออนไลน์ เพราะฉะนั้น boarding pass ของเราก็จะอยู่ในรูปแบบของ คิว อาร์ code ซึ่งส่วนตัวก็คิดว่าสะดวกดีนะ เพราะไม่ต้องพกแผ่นกระดาษ และอย่างอุปกรณ์มือถือก็เป็นอะไรที่เราต้องพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว อย่างที่หลายๆคนทราบกันอยู่แล้วว่า เที่ยวบินภายในประเทศจะเป็นเครื่องบินลำเล็ก ภายในเที่ยวบินนี้จะมีบริการกาแฟและชาร้อน เสิร์ฟให้กับผู้โดยสารทุกท่าน ต้องขออภัยที่ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศที่สนามบินโคเปนเฮเกนมาฝาก เพราะเนื่องจากอาการเมาเครื่องมีให้เห็นตั้งแต่เริ่มเดินทางกันเลยทีเดียว อีกอย่างลืมติดยามาด้วย ขออนุญาตข้ามมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยแล้วกัน ในที่สุดก็มาถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพ เห็นคนพลุกพล่านในสนามบินแบบนี้ก็รู้สึกดีใจกับประเทศไทยที่เมื่อเปิดประเทศก็เริ่มมีเงินทองไหลมาเข้าประเทศอีกครั้ง Vlog นี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน หากใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามกันใหม่ใน Vlog กลับไทยคลิปหน้า เร็วๆนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ